310ปุ๊บเนี่ยต้องตั้งเป็นวัดย่าน DC เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เพราะถ้าตั้งปี๊บเนี่ยไม่ดังละ
เอาทีละท่านนะ หนุ่มพร้อมไหม
เสียบตูดเสียบไฟ
นะ
ได้ครับ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะเราต้องไปดู
ทำตามที่ผมบอกแหละช้าๆใจเย็นเดี๋ยวแนะให้ก่อนเดี๋ยวค่อยวัดเองทีหลัง มันจะได้คลายความกังวล
อืมโอเคหาเลยก็ได้ครับ
ไปไหนแล้วอะ แป๊บนึง
เราดูแนวตั้งอ่ะแนวตั้งอยู่ในแนวตั้ง เห็นไหม เนี่ยวงจรมันเลยนะดูให้ดีวงจรมันเลย ดูที่วงจรเห็นไหม220วัดตรงไหน นะแล้ว C 300อยู่ตรงไหนดูออกไหม
อืม
นี่220อยู่นี่
อืม
ใช่ไหม C 300อยู่นี่ เฮ้ยไม่ใช่เลย
ฝั่งนี้
C 300 C 300หายไปไหนวะ
300
อ๋อ300มันออกมานี่แล้ว300มานี่วัดได้นี่300เนี่ยขาออกเห็นไหมอันนี้มันไม่มี7805ไง
จานแล้วมันมีอันเนี้ย
นะ
อันนี้ ข้างนี้คือบวกใช่ไหม
ถูก
อันนี้ลบ
ใช่ถ้าโค้งคือลบ
แดงคือบวก
ใช่ถูกต้อง
เสียบไม่เข้าเหรออาจารย์
เนี่ยต้องท่องอะไรไม่เข้า
เสียบไม่เข้าอยู่แล้วล่ะมันต้องยัดเข้าไปมาเดี๋ยวยัดให้
ฮะเสียบไฟแล้วเหรอ
อะไร
เฮ้ย
ได้นะ ยัดเข้าไปมันจะฝืนๆหน่อย
ซื้อไม่ออกไม่ได้ไหม C แล้ว ว่า ไปไหนแล้วอ่ะ มี C อ่ะ
นี่
อันนี้ บวกคือตรง อันนี้คือลบ
เอา ปล่อยให้ลอยกับพื้นไว้ เดี๋ยวค่อย
อ้าวทำไมค่ามันสูง
ไม่ใช่
ๆเซนเซอร์ไง
ไหนแล้วอ่ะ บวกคือ
ห้ามเอามือส่วนใดส่วนหนึ่งไปแตะที่ปริ้น เพื่อความปลอดภัย
ไม่ขึ้น
หรือจะมาดูเขาวัดก่อนก็ได้นะ
ใช่ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้น อ่ะพี่เป็นหนูลองยาวกัน
ผมเสียบแล้วนะ
ครับผม
ช้าๆใจเย็น อันนี้เราจะใช้มิเตอร์เข็มถูกไหม
มาใช้
ไม่ใช้ตัวเลขเหรอ
อันนี้ก็ได้
ตัวเลขดีกว่าเพราะว่าถ้ามันวัดผิดมันยังเอาปลายแหลมๆมา
ได้ไหมนี่แล้ว
ได้แล้ว ตั้งโวลต์เลยครับกดขึ้นไป เลือกเป็น AC ก่อนนะกด select ครับ เป็นตัวหนอนยัง
เป็นนะครับ
โอเคเป็นแล้วมาเสียบไฟ เอาละสายไฟมันเยอะแยะไปหมดอาจจะทำให้เรา เสียบ220
เสียบแล้วบอก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ220 220 โอเค นี่เลย นี่คล่อมขดลวดก็ได้ คล่อม ไป ได้ไหมเท่าไหร่
230
230
230
โอเค
โอเคเอามาที่ไดโอด
ที่
ตัวหนอนไดโอด
ครับ
ระวังอย่าให้สายแตะกัน เห็นไหม
231
230จากนั้นเราวัด C นี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนตำแหน่งเป็น DC จิ้มเข้าไป
ครับเป็น DC ก่อน
300
เห็นไหมเท่าไหร่ 316
300
โอเค
โวลต์เห็นไหม
ครับ
ครับต่อไป ก็คือ จุดนี้ ดูก่อน
320 300
หม้อแปลง
เดี๋ยวขาสามขาอยู่ไหนนี่อยู่นี่
สายไฟนี่
12 โวลต์อยู่นี่นี่12 โวลต์จิ้ม เท่าไหร่เห็นไหมถ้าคุณวัดผิดมันก็จะขึ้น
12 โวลต์
ลบ
ติดลบให้สลับ จิ้มเท่าไหร่
12โวลต์
12ต่อไปอีกข้างหนึ่ง5 โวลต์อยู่นี่
5โวลต์5โวลต์ดำ
ได้ไหม
5โวลต์
ง่ายไหม
นี่มันเขียนบอกเลย5 โวลต์ไหม
ระวังนะจิ้มใช่ถูกต้องนะเขาจะบอกไว้เลย
เนี่ย อืม
ได้ไหมแค่นี้ไม่น่ายากหรอกนะ ลองวัดเอง
โอเค
คือแค่นี้เรารู้แล้วว่าภาคจ่ายไฟไม่ได้เสีย
เฮ้ย
ใช่ครับ
ปลายนิ้วอย่าโดนแล้ว
ต่อนะหรือจะวัดนี่ก็ได้
เอออย่างนี้ดีกว่า
เอาเครื่องนี้ก็ได้เอาเครื่องเดียวเลยแหละเอาง่ายเลย
มันน่ากลัวมากเลย แดง
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
แดงคือ
220
เออ
ปรับไปวัด AC ก่อนกดปุ่มสีฟ้าที
อันนี้
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึง
หนึ่ง เป็นตัวหนอนยัง
ไปแล้ว
เป็นตัวหนอนแล้วค่อยๆจิ้มจุดแรกช้าๆนะเข็มตรงๆตรงนี้
แล้วก็ อันนี้
คู่นี้จิ้มเข้าไป
กับ นี้
เฮ้ยนี่สิ
นี้ ข้ามข้อมือ 231
ได้ไหม 231 โวลต์โอเค
อ่าฮะ
มาวัดที่ตัวหนอนไดโอด ระวังด้วย
โอเคอืม
จิ้ม
ปึ๊บ
อืม
231
โอเค
โอเค
เอาออกปรับไปเป็น DC กดสีฟ้าทีหนึ่ง
นี่แหละเราจะมาสับสนดูตัวนี้
อืมอืม
โอเคได้แล้วก็ C อันนี้ลบนี่บวก
บวก
โอเคจิ้ม ได้เท่าไหร่ เห็นไหม 316ถูกไหม
316 อืม
เราได้ชุดที่2แล้วนะต่อไปชุดที่3นี่ตรงนี้เห็นไหม7805ตรงนี้12โวลต์วัด
เอา12โวลต์ก่อนใช่ไหม
12โวลต์ก่อนจิ้ม
อันนี้ลบ บวกอยู่นี่ ลบ
โอเคได้ไหม
12โอเค
12ต่อไป5โวลต์
5โวลต์ บวกอยู่ตรงนี้ ลบอยู่ตรงนี้
โอเคได้ไหม
5โอเค
โอเค ยอดเยี่ยม
แล้ว
ได้ยัง พอแล้ว
ไม่มีแล้วพอแล้ว
ไหนถึงจะเอาอะไรต่อมีแค่นี้แหละ
อ๋อ
ในวัดไฟมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้แหละแต่ว่
ทำได้แล้ว
มา
วางที่
าถ้าเราไปเจอบอร์ดจริงๆเนี่ยตำแหน่งมันจะสลับกันไปสลับกันมาเราก็ต้องไล่แบบที่บอก
อ่าฮะ
เสียบเหมือนเดิมนะครับ ของเที่ยวนะผมไม่ต้องบอกแล้ว220โอเคสวยงาม
โอเค
ต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยน ย่านวัด โอเค เดี๋ยวถ้าเราวัดผิดมันก็จะขึ้นนะข้อดีของมิเตอร์ตัวเลขมันเป็นแบบนี้แหละ
มา 300โอเค
นะ 316ต่อไป
เสร็จจากตรงนี้ก็จะมาเข้า
นะครับ 7805ตรงนี้ 12เดี๋ยวไม่ได้เราวัดผิดนี่วัดช่อง
805
C นี่
ผม
ช่อง C นี่
พี่เอาสองตัวมารวมกัน
โอ้โหไม่เห็น
เอาสองตัวมารวมกัน
นี่สีนี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ต้อง ไม้ถ้าเราวัดกลับขั้วมันก็จะเป็นติดลบ
อืม อืม
โอเค12โวลต์
12 โวลต์โอเค
ได้แล้วต่อไป5 โวลต์
อันนี้เป็น 5โวลต์
นี่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันเข้าแล้วออก
ปลายนิ้วโดน
นี่ใช่ไหม
ปิ้น
สลับขั้วด้วยครับโค้งๆมันจะเป็นลบ
เดี๋ยวเราไปแตะ
ที่เอามือไปแตะเพจอะ
อันนี้5โวลต์
นะ ยอดเยี่ยม
โอเค
เดี๋ยว
อาจารย์ครับถ้า
โอ้มันจะอยู่ติดกันโอเค
ได้ครับ
ตรง L นี่ถ้าเกิดวัด ตรงนี้มันจะเป็นยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดถ้าฟิวไม่ขาดหรืออะไรไม่เป็นไรมันก็จะขึ้น220ถ้าคุณวัดแล้วไม่มีไฟแสดงว่า ไฟมันมาไม่ถึง
ไม่ หมายถึงเมื่อกี้เราวัดตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับมันขึ้นถ้าเกิดผมวัดจากตรงนี้มาตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็ไม่ขึ้นเลยคุณวัดแค่ข้างเดียวมันก็ไม่ขึ้นมันไม่ครบวงจร
ก็คือ อ๋อ
มันเป็นเส้นเดียว
มันไม่ครบที่มิเตอร์ใช่ไหม
ครับผม
อืม
อยากวัดอีกแล้วนะลองของเราวัดนะ เดือน11
อืม
นะ รับรอง
เดือน 11เหรอ
มัน คู่มืออีกเพียบ
อาจารย์แจ้งล่วงหน้าทางไลน์
ไป ไปหมด งามเลยเออ จานไปยื่นไปรถเดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งกล้อง ก็ได้ถ่าย
เดี๋ยวผมเซลฟี่เอากันเลย
นี่ ตั้งกล้องอัตโนมัตินะ
จานยืนก่อน
นะแป๊บหนึ่งเอาแนวตั้งหรือแนวนอนดี โอเคนะฟังเสียงเอานะครับ แค่นี้แหละ ก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านนะครับทุกๆท่านทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับ